ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ ถ้ามีคู่ชีวิตที่ดี เราจะประสบความสำเร็จทั้งความคิดแล้วก็ทั้งการเงิน เห็นจากคลิปที่แล้ว หมูเท่หมูแอมทำคลิปปิดงวดรถ หลายคนก็ถามมาว่าเก็บเงินยังไงแบบไหน เดี๋ยวหมูแอมจะเล่าให้ฟังค่ะ แต่ว่าวันนี้พูดถึงความโชคดีของหมูแอมก่อน ว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างหมูเทแล้วบ่กินเหล้าบ่เที่ยวบ่ดูดบุหรี่แล้วที่สำคัญก็คือหมูเทแล้วบ่ติดหมู่ค่ะ เรื่องเจ้าชู้หมูแอมบ่รู้เด้อหลังแต่งงานหมูเทก็ไม่ได้เจ้าชู้นะคะ แต่ก่อนหน้านี้เหมือนผู้บ่าวซ้ำหน่อยกับผู้หนึ่งละค่ะ เป็นหยังหมูแอมคือให้เงินหมูเทมื้อละ20 บาทมื้อละ20 บาทนะคอนเทนต์ค่ะ แต่ความจริงแล้วหมูเทไม่ได้สักบาทจ้าเพราะอีหยังน่ะหรอ เพราะว่าเฮาอยู่นำกันตลอดค่ะพี่น้องเช้าเที่ยงแลงกินข้าวนำกันตลอด แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือเฮาอยู่ใกล้กันค่ะตื่นเช้ามาก็หาข้าวหาน้ำให้พร้อมรถไปส่ง <coughs> ขับรถไปส่งที่ทำงาน เขาอยากกินอะไรแค่ไลน์มาบอก โทรมาบอกหมูแอมก็จัดการโทรให้สั่งให้มีคนไปส่งพร้อมเสร็จแล้วหมูแอมก็สิเฮ็ดงานค่ะทำงานที่ตัวเองรัก แล้วหมูแอมไผดูแลหมูแอมบ่ยากค่ะ หากินเอง เพราะว่าหมูเทแล้วบ่ค่อยมีเวลา เขา support เรื่องเงินกับเฮาแล้วจ้า
เที่ยงแล้วไปรับหมูเทกันค่ะ
ยามเที่ยงหมูแอมก็สิมารับหมูเทไปกินข้าวค่ะ มื้อนี้หมูเทฝึกหนักเบิ่งหน้าแล้วเฮาก็ฮู้แล้วค่ะ คือสิทรงเมื่อยคักเลยอะอดเอาเด้อสิพาไปกินข้าวจ้า
ไป
เหนื่อยไหมจ๊ะ
บ่เมื่อยครับ แต่หิวข้าว
กินข้าวกับอะไรดี
ก๋วยเตี๋ยว
โอเค เอาเล็กเนื้อตุ๋นสองค่ะ ค่ะ ปกติเลย
มื้อนี้หมูเทแล้วบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินคือกันว่าซั่นก็สั่งคือกันค่ะพี่น้อง ถามว่าหมูแอมเก็บเงินจั่งใดบ่ค่ะ ส่วนมาก มีเงินส่ำใดหมูแอมก็สิเก็บเบิดค่ะ เป็นคนมักเก็บเงินแล้วก็เรื่องกินก็คือบ่ให้อดบ่ให้อยาก เงินจั่งใดให้ได้กินอิ่มซุมื้อซุคาบค่ะเวลาอยากได้ของสำคัญก็จะเป็นรางวัลของตัวเอง นานๆทีได้ ก็จะรู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยค่ะ อะไรที่จำเป็นอะไรที่ควรซื้อเราจะปรึกษากันตลอดค่ะ ปรึกษาหลายจนเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง หลายคนก็ถามมาว่า เป็นหยังหมู่เทคือบ่ขับรถคือสำบายแท้ให้เมียขับรถให้หมู่แอมเป็นคนเมารถแฮงค่ะ ต้องขับรถเท่านั้นหมู่เทก็เลยบอกว่า หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะทุกคน เลิกงานแล้วหมูแอมก็จะไปตลาดค่ะ ไปหาซื้อของมาทำกับข้าวให้หมูเทตอนเย็นนะคะ นี่ เลิกงานทีไรฟ้าครึ้มทุกที
หมู่แอมเลิกงานแล้วก็สิไปตลาดคือเก่าละค่ะ มื้อนี้สิกินอีหยังน้อเอาแบบง่ายๆแซ่บๆเพราะว่ามื้อนี้เราเฮ็ดงานต่อค่ะหมู่แอมสิไลฟ์สดขายของ แล้วก็สิตัดคลิปรีวิวให้ลูกค้าซื้อของแล้วๆก็แวะรับหมู่เทจ้าทรงเมื่อยคือเก่าพี่น้อง แต่ก็มีแฮงยกนิ้วโป้จ้า
ร้อนมาก
โอ้โห นั่งหลังนะคะ
กลับมาบ้านยามแลงสองคน
กะสิเฮ็ดเวียกซอยกันจ้าหมู่เทกะล้างจาน
หมู่แอมก็สิเฮ็ดกับข้าวท่ามื้อนี้หมู่แอมสิลวกผัก
มื้อ
มีผักบุ้งกะหล่ำหน่อไม้มีแต่ของโปรดหมู่เททั้งนั้นเลยจ้า เขาคือสิว่าวาสนาหมู่แอมน้อสามีเลิกงานมาก็ซอยงานบ้าน ซอยซุอย่าง แม่นค่ะเฮามีเป้าหมายทั้งสองคน อยากเก็บเงินมีบ้านมีรถก็แม่นล่ะค่ะวาสนาหมู่แอมที่เขาบ่ติดหมู่ซอยหมู่แอมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัดคลิปคิดคอนเทนต์เลาสิบอกตลอดว่ามีอะไรให้เราช่วยไหมทำกับข้าวหมู่แอมก็สิว่าบ่เป็นหยังดอกค่ะสิเฮ็ดเองดอกสิตัดเองพร้อมเธอไปนอนพักเลย เพราะว่าเธอฝึกเมื่อยแล้วเฮาสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้เธอกินเด้อมื้อนี้ย่างหมู ลวกผักแล้วก็ไข่ต้มให้หมูเททานจ้า ไปกินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง
ไม่ต้องขยับอะไรมากเลย
ฝีมือเมีย
ของแท้แท้ไว้
ก็ตรงนี้
แท้นะของแท้แท้ไว้
คอหมูย่างค่ะทุกคน
อือหือนุ่ม
นุ่มไหม
นุ่มครับ
กับลวกผัก
อือหือ
แซ่บๆแจ่วโอเคไป
โอเคครับ อือหือ
คือว่าปาก
แซ่บครับ
รีวิวแน่
แซ่บ นุ่มดีฮะ
นุ่มไหม
เครื่องหมักยังไงเนี่ย
ใช้ใจหมัก
สุดยอด อืม
มาได้กินคอหมูย่าง
อืม อย่าเลย อืม
มันจะในอาการ
ครับครับ